นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถาเทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสยุคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธัง สีวลีจะมหาเถรัง อหังวันทามิทุระโต อหังวันทามิธาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะหิจังงัง นะบังจังนะ มะหิจังงัง มะบังจังมะ อหิจังงัง อบังจังอะ อุหิจังงัง อุบังจังอุ นะมะอะอุ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ Sampaṭicchāmi nāsaṃsimo. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti. Brahmā ca mahādevā abhilābhā bhavantu me. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Mite bāhuhati buddha ma a u namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhoma. Sampaṭicchāmi เพ็งเพ็ง พาพา หาหา ฤาฤา Namo buddhāya. Na ma ba dha ca bha ka sa na me ti pa ca kha. Iddhi riddhi buddhanimittaṃ. ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้ด้วยเถิด Dukkhā dukkhaṃ patiṭṭhitaṃ sampaṭicchāmi. Pato me taṃ parajīvinaṃ sugato cuti. Cittametanibbannaṃ sugato cuti. Buddho appamāṇo คุณของพระพุทธเจ้าหาประมาณมิได้ Dhammo appamāṇo คุณของพระธรรมหาประมาณมิได้ Saṅgho appamāṇo คุณของพระสงฆ์หาประมาณมิได้ Mettāguṇaṃ arahaṃ mettā. Mettāguṇaṃ arahaṃ mettā. Mettāguṇaṃ arahaṃ mettā. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความจงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำในครั้งนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย เทวดาทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร เปรตและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าเข้าถึงพระนิพพานในชาตินี้ด้วยเถิด หากไม่ถึงพระนิพพานในชาตินี้เพียงใด เกิดใหม่ในชาติใดก็ตาม ขอให้ข้าพเจ้าเกิดมาใต้ร่มเงาพระพุทธศาสนา มีสัมมาทิฏฐิ มีศีล มีปัญญา พบแต่ความดีจนกว่าจะถึงพระนิพพานด้วยเถิด ขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติ ขอความปรารถนาทุกอย่างจงสำเร็จทุกประการ ขอศัตรูโจรขโมยผู้ร้าย จงอย่ามองเห็นบ้าน จงอย่ามองเห็นประตู จงอย่ามองเห็นตัวข้าพเจ้า